เช็คกล่องของขวัญใน Steam ว้าว เฮ้ย เหี้ย bro หมายความว่าอะไรวะเช็คกล่องของขวัญใน
ตื่น ตื่นบัด
Steam
ตื่นบัดเดี๋ยวนี้ กูยัดเกมให้มึงมาเล่นกับกู
กู เฮ้ยกูกูรอเวลานี้มานานแล้วเหี้ย
ซองจินอูถึงเวลาแล้ว
เฮ้ย ได้เวลาแล้วไอ้เหี้ยเกมแน่นอนไอ้เหี้ยอิงเกม
นี่คือทำอะไรนี่คือดูดูดูในกล่องข้อความกล่องข้อความใน
อิงเกม Revelation เฮ้ยดูอยู่ นี่ไง You River Forgive ตอนบ่ายโมงห้าสิบเก้านาทีปึ๊บ
ดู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 
เฮ้ย เหี้ยพีคเออ
พี่รู้ไหมพี่นาเขาขายไตข้างนึงเพื่อซื้อเกมนี้พี่เลยนะ
เหี้ย
เออ เลิกเล่นได้แล้ว พีค Roblox งูๆไอ้เหี้ย
มึงบอกเลยนะ
เลย
มันรู้ไหมมันหมิ่นขนาดไหนอ่ะเจ้าของเกมบอกว่าถ้ามึงเล่น Peak ใน Roblox อ่ะมึงกูยอมให้มึงโหลดของเถื่อนมาเล่นกันเองดีกว่ามึงคิดเอาเองอ่ะ มึงคิดเอาเอง ฮัลโหลได้ยินปะ
เปิดไมค์ Discord ค้างไว้ป่ะเนี่ย
เออใช่ใช่ไอชีมึงไม่ปิดไมค์ที่คอร์ดไอควาย
ฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ยินได้ยินได้ยิน
อ้าวบอยไม่บอก
เสียงเสียง
แตกอยู่ปะ
เสียงโคตรเชี่ยเลยแต่
ไม่นะปกติดีนะ
เสียงไม่เหี้ยจริงเงี้ยอ๋อ
ว่าฟังเสียง
สรุป
อ๋ออ๋อมันอ๋อมันปรับมันมันปรับเสียงคนได้นี่ไงมัน
แปะมือแปะมือแปะมือกันแปะมือกัน
กูจะเพิ่มเสียงไอ้นาเพราะเสียงไอ้นาเบาสุด
แปะมือกันเย
กลับกลับกลับ้
เป็นแย่เลย
เฮ้ย
พลังเฟิร์นชิป
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะตะโกนไอ้เหี้ยเลยไอ้สัตว์แม่งลดเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหล โน
แม่ง โอ้โห
เออลดทำไมโนอย่าลดอย่าลด
ไปจับมือไงอะจับมือไงอะทำไงอะอ๋อจับมือ
อย่าลด กดกดที่ขวา กด
โอเคเปิดคลิปก่อนถือ
อ่ะเริ่มเริ่มเลยเหรอเฮ้ย
ถือ ไปไปแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
ว้า
โอ้
ที่นี่มันที่
วที่เกม
โอ้
ที่ที่นี่ที่ไหน
นี่นี่มาที่ไหนอะครับ
ที่นี่มันที่ไหนกัน
หอย
ที่มาที่ไหน
มีหอยหอยปลาด้วยว่ะกด
หน้ามึง
ผมผม
ค้าง
เหี้ย
รู้สึกไม่ ผมรู้สึกไม่ดีเลยพี่จิมมี่รู้สึกไม่สบายเลยพี่จิมมี่
หน้าหน้ามึงเหี้ยไอ้ เสียงมึงโคตรดังเลย
พี่จิมมี่ผมรู้สึกไม่สบายพี่จิมมี่ช่วยด้วย
โอ้ ยลดเสียงมึงลดเสียงมึงเลยชิ
พี่จิมมี่ช่วยด้วย
เออทำไมมึงไม่สบายมึงเปิดมาไม่สบายหรือไง
มึงจะโยนหาเฮียอะไรวะ
อะไรวะ
จิมมี่
เอาเอาแล้วมันล้มอะไรอ่ะเอาแล้วกูทำไมกูเป็นงี้ เฮ้ย
ไอ้นั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมีใครแม่งเดี๋ยวนี้ไม่สัตว์ไม่ได้เนี่ย
อย่าโยน
<laughs>
เอาละครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่รายการ GRAAZIP แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Peak นะครับ ครับวันนี้เรามากันครบสี่คนเลยโดยที่สีชมพูนี่จะเป็นเอ่อซันนี่นะครับแล้วก็สีฟ้าจะเป็นนานะครับแล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นเอ่อไอชินนะครับเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหว
เอาละ เริ่มแล้ว
ไกด์บุ๊ก
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่อ่าน
อะไรมึงไอ้เหี้ยไอชินอะไรมึงไอสัตว์
ผมไม่ไหวแล้วพี่ดูพี่ดูหน้าผมดิไม่ไหว
อะไร
เฮ้ยเริ่มวันเริ่มวันที่หนึ่งแล้ว
แล้ว
เเริ่มวันที่หนึ่งแล้วไอ้เหี้ยไปเหอะไอ
ไปดีกว่า
มาโซ
สัตว์กูถืออะไรมาก็ไม่รู้อ่ะเหมือนจะเป็น
เฮ้ยนี่ไงปีนได้ปีนต้นไม้ได้
ไวนิสแฮนด์บุ๊ก
ใครจะใครจะถือกระเป๋าอ่ะพี่อาถือกระเป๋า
เฮ้ยปีนปีนกดอะไรอะปีนกดอะไรอะปีนกดอะไรอะ
กดกด spacebar สองรอบก็ได้แล้วอะ
อ๋อคลิกซ้าย
ล้างอุ้ย
อ๋อคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้าง
อุ้ยนั่นมัน ไม่ กูเจ็บ
เฮ้ยมีมันมันมียาให้เก็บตอนเริ่มเกมไหมหรือว่ายังไม่มีอันนี้อะไรอะ
โกโก้นัทโอ้ยเหยียบได้
ไอ้เหี้ยมึงไอ้ชินมึงไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นไอ้สัส
เฮ้ยจิมมี่มะพร้าวตกใส่หัวกูมันแตกเป็นซีกอะ
ฮะ
เฮ้ย ไอ
เฮ้ย
นี่ไงกูได้มะพร้าวงอมงอม
ดามีประโยชน์
งอมงอม
แดกแดกไง
ไอดามีประโยชน์นี่หว่า
เออ เออนามีมีประโยชน์นี่หว่า
นี่ใช้หัวให้เป็นประโยชน์
จริงแม่ง
เออใช่เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูกูว่าเสียงพวกมึงแม่งดังชิบหายเลย
เฮ้ยอย่า อย่าดันกูอย่าดันกู
กูขอเวลาแป๊บนึงดิ เสียงแม่งเหี้ยจริงเสียงแม่งแตกสัสเลย
มะพร้าว เราก็ด้วย
มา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 แล้วเสียงอย่างไกลอ่ะไอ้ด้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันได้ยินกูได้ยินกูใช่ไหม เสียงแม่งอย่างไกลอ่ะ
กูต้องไปไหนอะชินไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
กูก็ไม่รู้เนี่ย
กูก็ไม่รู้ไอ้ยี่มันปีนขึ้นไปมันขึ้นไปทีมทีมทีมอยู่บนนู้นอ่ะแล้วมัน
ไปทาง ไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ
แล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่ผมเอายาให้นี่ไงทุกคน
เฮ้ย
โต
นี่เหรอ เฮ้ยกูปีนไม่ได้กูถือมะพร้าวอยู่
นี่ยา
เสียงไอ้ชินโคตรเหี้ยเลยเสียงมันอยู่ในถ้ำอ่ะ
หันหลังมา
เสียงปกติอะมีแต่มึงอะ
มัน เมื่อกี้ผมโยนเชือกลงมาพี่เห็นไหมอะ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นเลย
อยู่อยู่นิ่งอยู่นิ่ง อ๋อเก็บของก่อน
อ๋อไอ้ซันนี่ถือกระเป๋าใช่ไหมโอเค
โอเค
นี่
ดีเลยกูถือหนังสือมาหนังสืออะไรก็ไม่รู้เปิดอ่าน
ไม่ไม่มีประโย
มันบอกว่า how to not die อ่ะ
ชน์
<laughs> เฮ้ยไกด์วิธีที่พวกมึงจะไม่ die อ่ะ
<laughs> สิบวิธีที่เอ้ยวิธีหนึ่งที่คือไม่ตายวิธีที่หนึ่งห้ามตาย
วิธีที่หนึ่ง
อันดับ
อะ
คือ ดับเบิลยู เอ ดี walk กูใช้เมาส์คนลุกลาว
อันดับที่สองคือโยนหนังสือเชี่ยนั้นทิ้งไปเราไม่ต้องการหรอก
โอเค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 
อ๋อกินไปกินเอากล่องตรงนู้นอุ้ยอุ้ยกล่องทั้งหมดเต็มเลยเนี่ยมีสามกล่องเลยเนี่ย
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
ผมเอาหมดแล้วพี่หมดแล้วผมเอาหมดแล้วผมเอาหมดแล้วลงมาผมเอาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอเคไปไป
ใช่ใช่เหลือฝั่งนู้นนะกดเมาส์กลาง mark ได้นะเห็นไหม
แล้วเราจะต้องไปฝั่งไหนอ่ะอ๋อไปตรงนู้นเหรอ ปานาเราไปกันดีกว่า
นั่นน่ะนะพี่พี่จิมมี่เอ้ยพี่พี่
ไป let's go
พี่ตาเห็นปะเอ้ยไม่ใช่พี่ซันนี่เห็นปะนู่นนะกล่องแดง
กูมีกูมี candy กูมี candy
ซ้ายพี่หันซ้ายหันซ้าย
แล้วเราต้องไปไหนอะ
หันซ้ายกล่องแดงเอากล่องแดงมีของ
เออต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้
ต้องปีนเขาครับ
ปึ๊บ
โอเคกูรู้ว่าจากปีต้นมาเมื่อกี้มันมีกดชิปในการล้างหรือพุ่งโดดตัวสูงด้วย
ฮะใช่เหรอกด shift เหรอ
ใช่ระหว่างปีนแล้วกดชิป
อ๋อ อ๋อ shift แล้วมันจะดีดขึ้นไปอ๋อโอเค
เออพี่พี่กินอะไรอ่ะนี่แก
ว่ะ
มะพร้าว
ไม่ได้กินเก็บไว้เฉย
อย่าอย่าทิ้งไปมันเป็นพิษอันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ไปนู่นหมดแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงไอ้พวกนั้นไหม
ปีนไปต่อไง
ดังมากเลย
ได้ยินได้ยิน
พี่ยัดใส่ปากผมทำไมพี่พี่
เฮ้ยมัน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 เกิดที่ขอจับมือด้วย
เอ้ยอ๋ออ๋อมันอ๋อมันดึงช่วยกันได้
แต่ตอนตอน
ไหนไหนลองดิลองดิ เฮ้ย
ปีน
เฮ้ย
ปีน
เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อนี่แปะแปะเฮ้ยเฮ้ยมาดึงมาดึงมันมันต้องได้ดิมันต้องได้ดิอ๋ออ๋อนี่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 โอเคโอเคโอเค
ปีนเฮ้ย อ๋อ โอเค เฮ้ยจิมมี่เรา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 กด R แล้วกด Play ดูดิ
กด R ฮะ
อยู่อันล่างอ่ะ <laughs> อุ้ยเสียงไม่สะท้อนแบบว่าอยู่ในถ้ำกันเหรอวะไอ้สัตว์
กูก็ไม่รู้ไอ้ยังไม่เสียงเหมือนพ่อหลวงบ้านประกาศเสียงตามสายไอ้เชนเสียงตามสายเหรอไอ้สัตว์
อะไร
<laughs>
ว่าคุณพร้อมได้ไหมอ่ะ
ก
ไปต่อ็
สำหรับท่านที่ผ่านไว้ผ่านมานี่เสาก๊วยชากาลางก็มาแล้วนะครับ
อุ้ย
อะไรวะ
มันมืดด้วยนี่ว่ะ
เออมันมืดอะ
เราต้องรีบขึ้นนะมันจะมีหมอกมาไม่งั้นเราจะหนาวตาย
โอเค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  โอ้ยโอ้ยเฮียมึงโดดเป็นไม้คราฟเลยเฮีย พ่อมึงไอสัตว์
นี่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 ไง professional professional อุ้ยชิว
อ้ออ้อ
โอ้โห
เกือบลงน้ำลงน้ำจิมมี่ลงน้ำ
อ๋อลวดหนามอ่ะโน่นนี้โน่นนี้โน่นนี้มีลวดหนามเหรอ โอเค
กระโดดตามแล้วเพลินเลย
แต่ไม่น่าไม่พอแล้วโดนหนาม
เฮียแม่งโดนหนามนี่
เยียดอี
โดนหนามนี่อวยนะ เฮ้ยชินชิน ฮุบโอ้โหโอเคโอเคโอเค
เหยียบ
ฮุบโอเคโอเคเยี่ยม
เหยียบเหยียบที่เป็นพื้นเหยียบเอ้ยเหยียบเหยียบที่เป็นพื้นอย่าไปเหยียบสีดำไม่งั้นเราจะลื่น
อ่าโอเค อ๋อโอเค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 
ใช่ เห็นไหมไหมพี่ดูมันจะมีพื้นเยอะ
อ่าฮะ
แต่ไม่น่าไม่พอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
รอพี่รอ
รอรอรอเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวไอ้ชินช่วย
โดนโดนพีท
ใช้บ้านเนตหายไหมอ่ะ
ผมผม ยืนมืออยู่ไม่หายพิษไม่หายพี่ต้องรอ
กดอะไรรับมือ
ไม่ต้องหยิบเองพี่มันหยิบเอง เออ มาเออเหยียบพื้นโอเค
แล้วมันมีน้ำหนักจากไอ้กระเป๋าด้วยไงก็เลยขึ้นยาก
ใช่โอ้ย เหี้ย
กูว่ามีผิดทางว่ะมาผิดทางแน่ๆไม่มีทางไปทางนี้ได้
ไปได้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 นี่ขึ้นมา
ไปได้เนี่ยไปได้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 ช่วยกันช่วยกันไปได้เนี่ย
ได้ด้วยเหรอ
รอรับ
ค่อยๆไปอ่ะ
รอรับรอรับ
ไปก่อนเลยไปก่อน
มากูกูกูรอรับไปนางรอรับไปซันนี่
พี่ซินี่อ่ะมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
มีใคร ไม่เป็นไรกูรับซันนี่ก็ได้
เอออ้า
ไอ้เชน
เดี๋ยวกูกูโอเคเอาว่า
ไอ้เหี้ยเราแม่งทางอย่างแค่ว่ามึงปีนสี่คนอะ
ลองจากเลย
โคตรเหี้ยเลยสัส
มาก็กูขอกูขอคนที่สองเพราะว่ากูโง่
โอเคโอเคไปไปไปเดี๋ยวไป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 นะ อ่ามุมปีนกัน
เอาไปทีละคน
ปึ๊บโอเค
ย่า เราไปทางไหนต่อ
เออ
มันดูไม่ใช่ทางที่จะปีนได้เลย
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดด
เดี๋ยว
อันนี้เหรอเฮ้ย
มึงก็ต้องโดดแต่นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตากูแล้วเหรอตากูแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
โดดแล้วปีน โดดแล้วปีน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่บัฟบัฟ
โอ้มาได้ว่ะมาได้เว้ยเฮีย
เดอะฟ
ไปใคร
เฮ้ยหมอกหมอกมาแล้วไอ้เฮีย หมอกคืบคลานเข้ามาแล้ว
ใครจะไป ใครจะไปก่อน
เออกูเอง
เออโอเคโอเคโอเค
บอกทีว่ามีที่เหยียบอ่ะอุ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่
แล้วชิน
โอเค
ไอชินไปทางยากเกินไอชิน
แต่ว่า แต่ว่ามันตันนะ
ส่งมือมา โอเค
เออ เออชินมึงยากเกินไอชินเชี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขึ้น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 
สวัสดี
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เรามาอะไรกันตรงนี้อ่ะมันไม่มีมันไม่มีทางขึ้น
เออกูจะล่วงอย่าเบียดกูก็จะ
นี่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 
เอ้ยเอ้ย
ล่วง
เออมันไม่มีทางไปนะเว้ยตรงเนี้ย
โอเค
โอ้ยทางชินทางชินทางชิน
โอเคโอเค
ทางชินทางชิน
เชื่อทำไมทางมันดูยากไงวะ
ไปได้ไปได้ไปได้
ไอ้สัตว์เฮ้ย
ชินขอขอมือขอมือ
ฮึบ ฮึบ
ขอมือ
ขอขอขอ สวัสดีสวัสดี สวัสดี สวัสดี โอเคโอเคโอเคอุ้ยมาได้เหรอมาได้ว่ะฮึบ
โอ้โหแล้วมีดาบดักหน้ากูไปไงเนี่ยไอ้สัส
โอ้โห เหี้ย ทำไมพวกมึงมาทางกันนะคอยเลยวะ
ไป อึบ อึบอึบอึบ
ไม่มีทางง่ายๆแล้วเออ
ไปกูไปไม่ได้แล้วกูไปไม่ได้แล้วเอ้ยได้อยู่
เฮ้ยกูไปไหนไม่รู้
โอเค
พวกมึงชิบหายแล้วไปเย้ยเย้ยเชี่ย
เดินมาดิพี่เดินมันเดินได้พี่มันเดินได้มันปีนเดินได้
อ๋อมันเดินได้ตรงนี้อ๋อ อ๋อมันเดินได้มันเดินได้
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค ฮึบ
เสียงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูแม่งปีนขึ้นไปด้านบนเลยเฮีย
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
แมงกะพรุนเลย
ไหนอะไรอ่ะไหนอะ
ทำไมแมงกะพรุนอยู่ตรงเนี้ย
แมงกะพรุน
ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยข้างล่างกล่องเต็มเลย
เออพี่กล่อง
เราจะไปเอาไหมอ่ะพวกมึงหิวกันไหมกูมีขนมอ่ะ
เราไป
หิว
ลงไปเกมว่าจะขึ้นมาไม่ได้ดูทรงแล้ว
<coughs> มันสามารถแบ่งอาหารกันกินได้ป่าวะหรือมันกินได้แค่คนเดียวอะ
อยู่ไหม
ไอชินไปเอากล่องอ่ะเราอยู่ตรงเนี้ยหิวหิว
อยู่ไหนอ่ะเอารับ
ไอ้แต่อันนั้นกินได้ชินอันนั้นน่ะอันนั้นกินได้
รับรับรับ
จิน
ไม่ทันแล้ว
โบ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผม
กินมัน
เฮ้ย
ผมถือไม่ได้อ่ะ
โยนอาหาร
เอาอะไรมา
เฮ้ยดูดูดู
ของมันเต็ม
ดูข้างล่างข้างล่างพุ่มไม้พุ่มไม้มันมีแอปเปิลอยู่
candy อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแคนดี้ไปไหนเลยอ่ะ
อาหาร
ขนมขนม
ลูกอม
ไอชินมันเล่นอาหาร
ขนม ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งหิวตาย
เก็บดิเก็บดิเก็บดิอย่าอย่ากินลูกอมอ่ะลูกลูกอมมันนะนี่มันเป็นแบบบูทบูทนั่นเนี่ย
ได้ได้ได้เก็บได้เก็บ
stamina พี่อ่ะมันจะแบบไม่มีวันหมดเลยอ่ะเป็นระยะเวลาหนึ่ง
ไปดูนี่ดิ ดูนี่ดิ
อ๋องั้นเครื่องเก็บ
โอเค
อาหารอาหาร
ไว้ใช่ไหม เออเนี่ยแอปเปิลเหมือนในนะ
อันนี้กินได้อันนี้กินได้เอามากูเอามากูเอามากู
เออเออแอปเปิลอ่ะพวกเออใช่ใช่พวกผลไม้ไง
ได้กินได้
เมื่อกี้ กีตาร์ทิ้งหอยไปมันไม่จำเป็น
มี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 ลูกอยู่ตรงนี้
เอามา
อันนี้อะนะ
เอามาเอามา
มันไม่ได้กินได้เหรอ
ป้อนในปากกูป้อนในปาก
กินไม่ได้กินไม่ได้
เอา
เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ
กินได้
ยไป
มีใครหิวบ้าง
มึงพวกหิวพวกกูหิวกันทั้งหมดนั่นแหละกูหิวกูหิว
อย่างอย่างอย่าง
อ่ะกูให้กูเอาให้ละ
ผมแนะนำให้พวกพี่เก็บแค่ของกิน
เอ่อยังไงให้ยังไงอ่ะไหนอยู่ไหนอ่ะ
กับ พวกปืน
อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยข้างล่างมีเห็ดด้วยอ่ะเอากูยัดปากหมดแล้ว
มึงให้กูตรงไหนวะเนี่ย
พี่นาเราไม่มีที่เก็บของแล้วนะ
ยัดปากแล้วกูยัด
จิมมี่เอาคอนเฟกไหม
และเห็ดมันก็เป็นพิษก็ไม่รู้
เอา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 
คอนเฟกคอนเฟก
มีคอนเฟกต์เหรอเฮ้ยคอนเฟกต์ว่ะ
กูป้อนครับคำหนึ่ง
จัปปี้เบอร์รี่จัปปี้เบอร์รี่
เชี่ยอ๋อโอเคโอเคอ๋อมันป้อนกันได้อ๋อโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยกินได้กินได้เห็ดนี่กินได้
เก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ยเจ๋งว่ะมันป้อนข้าวกันด้วยด้วย
ขึ้นไป เราต้องขึ้นไป
ไปะ
ใช่เพราะมึงเป็นคนพิการ
เหี้ย
Let's go
ไม่มีทางไปนะต้องพี่ต้องไปปีนข้างล่าง
ตรงนี้ตรงนี้ยังเดินได้ตรงนี้ยังเดินได้ ไอ้เชนไอ้เชน
เจ๊ ที่ไหนไปไหน
ไอ้เชน ไอ้เชน เอ้า
แม่งหาสิเป็นยาวแล้ว
เอ้า เอ้า
เอ้าตายแล้วปะเนี่ย
ยังยังผมเกาะผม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 เกาะลูกทัน
เอ้า
ตาย
มึง
ไหนอะ
มึงยังเกาะได้อีกเหรอ
<laughs> เกาะถ้าถ้าเราเกาะแล้วลูกลงมามันจะไม่โดน damage ด้วย
แล้วเราเราต้องไปยังไงต่อข้างบนเหรอ
พี่
ต้องไป
เอ่อ
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออแล้วเราจะไปยังไงต่อ
ไปทางนี้ทางนี้ไปง่ายทางนี้ไปง่ายกว่าเยอะเลยนี่นะทางนี้ทางนี้ย้อนย้อนมาย้อนมา
ตรงนี้เหรอ เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลเก็บแอปเปิลไว้ดิเก็บแอปเปิล
ย้อนทางเดิมย้อนทางเดิม
ทางเดิมมันก็มีสะพานโอ้ยอาหาร
ไว้ดิ มันมีวิธีสไลด์ไหมวะ แบบกด C สไลด์หมอบแบบ เออ
ไม่น่ามีนะ
หิวก่อนกูเกือบตายตกลงมา
มีมี มีนะมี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 สไลด์อยู่มีสไลด์อยู่
ทำไงอ่ะ หวง
<laughs>
หวงแต่ไปลงไหนไม่รู้นะหวง หวงแล้วไปลงไหนไม่รู้นะ
เสียงเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ซันอยู่ไหน
ซันนี่อยู่ไหนอ่ะ
โย
นี่นี่
อยู่นี่ อยู่นี่
อยู่นี่
อ๋อชินอยู่นี่ซันนี่อยู่นี่
อยู่นี่
มามาได้ไหมมาได้ไหมรอรับมืออยู่
นี่นี่ น่า น่าจะทางนี้นะใช่ป่าวะ ไหนวะซันนี่ ฮัลโหลอุ้ยเชี่ยเอ้ยโดนพิษ
อ่ากู
พี่
ไอ้สัส
กำลัง
อย่าไปโดนอย่าไปโดนหนาว
หาทางอยู่
ไอ้เฮ้ยนั่นดิ แม่งติดพิษเลยแต่มันติดแป๊บเดียวมันก็หายใช่ไหมหายไปเองใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาหาหาซันก่อนไหม
ซันนี่อยู่ไหนวะ
มาแล้วอยู่นี่
มาพี่
กูได้ยินแต่เสียงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค โอ้อยู่นี่
ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
ซันนี่อยู่นี่ ซันนี่อยู่นี่
ต่อไปสะพาน
กินโลจ้ะ
เฮ้ยเขาถามมาดิคือเราจะไปต้องข้ามสะพานเหรอวะ
สะพานถ้าถ้าอยู่เยอะมันก็จะร่วงอะพี่ สะพาน
งั้นไม่ต้องไม่น่าจะต้องก็ได้มั้งดูดิมันอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอะปีนต่อ
อ่ะ
ใช่ไม่น่าจะต้องนะอาจจะอาจจะ
แต่ถ้าพี่ขี้เกียจแล้วก็นะ
ฮึบโอเค มันจะร่วงเหรอถ้าเกิดว่ายืนกันหลายคนน่ะ
มันอยู่ได้แป๊บเดียวเลยแบบมันจะมันจะถล่ม
สวยเลย
ระวังด้วยพี่ต้องรีบไปรีบรีบเอารีบขึ้นรีบไป
ถ้าเราวิ่งอะถ้าเราวิ่งก็คืออาจจะรอดใช่ไหม
แต่พี่ต้องมาทีละคนมาทีละคนด้วย
ปีนปีนต่อไง
เราไปทางไหนเราไปทางนี้ดีกว่าใช่ไหมเราปีนเราปีนเอาดีกว่าใช่ไหม
คือกสะพานอันตราย
เออสะพานอันตรายนะ ไอ้คนกล้าเสี่ยงอย่างไอ้ชิ้นไปเถอะ อย่าไปเลยเราอะ ไอ้นาอยู่ไหนนะ
นี่คือนโลจ้ะ
นา
ปีน ปีนโอ้โห โอเคยังไม่ตาย
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อแล้วมึงไปปีนไปปีนทำไมตรงนู้น ไปปีนทำไมตรงนู้นแล้วมึงก็ต้องลงมาไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงจะมาปีนทำเหี้ยอะไร
เขาเรียกว่าเดวิลซัดพิสัย
อ๋อดูดู
นี่ไงภูมิศาสตร์อะภูมิศาสตร์รู้เปล่า
อ๋อดู ดูวิวดิวทัศน์
ตรงกูตรงกู
สบายมากโอเคอุ้ยอุ้ยน้ำมันอาหาร
ระวังนะระวังนะอย่าอย่าอย่าหมดตรงนี้นะ
เฮ้ยกินไม่ได้ทุกอย่างกินไม่ได้ทุกอย่างกินไม่ได้
ดูดิ
อะไรอะไรอะไรคืออะไรอ่ะเห็ดเหรอ
ทุกอย่าง อย่ากิน
กินไม่ได้เหรอ
อย่ากินบางอย่างกินไม่ได้
เออ
ไม่เห็นถึงว่าอู้อ้าอ้า
เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
โอ้
แปลงร่าง
โอ้ ตกใจหมดเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ
โอ้
อู
เห็ด
ติเก้นโล
เห็ด
ชะ
เอ้ยเทคโนโลยี
เห็ดมันกลายเป็น เห็ดมันกลายพันธุ์นี่เหยียบใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ชินเหงาเลยดิไปทางนู้นน่ะชินเหงาเลยดิวิ่งเข้า
เอ้ยชิน
มีอาหาร
มาเหงาเลยดิ
ชินอยู่ดิ
มีอาหาร
ชินไปหาหน่อย
เหงาอะไรผมก็อยู่กับพี่เอาเปิ้ลไว้พี่เปิ้ลตกมันตกแอบ
เฮ้ยแอปเปิ้ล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 
โอเค รับทันรับทันรับทัน
โอ้โอ้โอ้ตกไปอันนึง
รับทัน
นี่นี่นี่พี่จิมมี่เอา
มะละกอมะละกอมะละกอ
อะไรไม่ได้ ไหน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 มีมะละกอด้วยเหรออะไร
จิมมี่ จิมมี่หลังหลังหลัง
เอ้ยไปหนึ่งวันหนึ่งกูกูเฮ้ย
แอปเปิ้ล
โอ้โห กูรับไงวะเนี่ยไอ้
ยังอยู่ยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
บอดไปบอดไป
อาสิพัญญา
ปึ๊บ
ข้างบนนี้จะพาเปล่า
มีไหม
ไม่มี
เฮ้ย ฮึบโอเค stamina หมดพอดี
แล้วแล้วมะละกอตอนนั้นอ่ะ
ไหนมะละกอ อ๋อ
ไม่ใช่มะละกอมันคืออะไรมะมะม่วงเหรอกีวีเหรอดูเหมือนกีวีมากกว่า
เออ ไม่ไม่รู้อะ
เออฝากฝาก
เฮ้ยหิวอาหารนะ อ๋อฝาก
นี่
ถ้าถ้าหิวก็เอาอีกอันหนึ่งไปกินแล้วก็ฝากเอาคอนเฟกกินได้
นี่อะไรอ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ คือทำไมไอ้ไอ้นี่มันคืออะไรที่ที่กูถืออะทำไมมาถึงยัดปาก มึงได้ด้วย
มันมันมันคือคอนเฟกมันคือขนมซีเรียลกินได้
ใช่ใช่ใช่มัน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 อันนี้ได้มันป้อนก็ได้เว้ย
อ๋อ
มันแบ่งกันกินได้อ่ะ
อ๋อ
ใช่
กูนึกกูนึกว่าเป็นกูนึกว่ามันเป็นหนังสืออะไรสักอย่าง
อย่า อย่าทิ้งนะเพราะมันไม่ใช่หนังสือ
ฝากฝากฝากนี่นะฝากอะไรเธอไว้ในกระเป๋า
โอ้ยตก
อ่ะใครใครร่วง
มันคือคอนฟ lict นะ
เออ
เฮ้ยฟุบฟุบฟุบ
เอ้ย
ฟุบฟุบ
สไลด์สไลด์มาสไลด์มา
อย่าพึ่ง
เฮ้ย
มาก่อน
ตรงนี้พี่สไลด์มาสไลด์มาแบบเกาะลูดมาเกาะแล้วลูดมา
โอ้โห
ก่อนนะรูด What do you mean
ก็เกาะแล้วก็ลูดมาลูดลูด
อะไรนะ
ได้
มาเออลูดลูดกดเอส
มึงหมายถึงวิ่งไต่ข้างเหมือนในคลิปรีวนะ
กด S
แบบเนี้ยปุ๊บปุ๊บ
กด S S S มัน
ปุ๊บ
S เออ S จะเร็วเออนั่นแหละ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ
ปุ๊บเฮ้ยโอ้โห
กลัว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออนั่นไงแล้วคนล่วงจริง
เย้ย
เจ็บไหมนั่นอ่ะ
สไลด์
นี่ต้องต้องลงให้แบบเห็นว่าพื้นขาวๆอะต้องลงพื้นขาวๆ
โอ้โน โอ้โน
ไอ้พกเอเลี่ยนมาด้วยมันอะ
มันจะไม่ไหล
กูสไลด์อ่ะกูสไลด์ซันนี่มียาเหลือไหม
เออได้ achievement นะพี่ ถ้าเอาไปจนจบอะ ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องใช้ยามันจะถึง
จริงเหรอ
อ๋อ
จุดละมันมันจะรีเลือดได้หรอ
โอเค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 งั้นงั้นงั้นเก็บไว้เก็บไว้
ไม่รู้แต่พี่ใช้ยาใหญ่ไปแล้วเพราะพี่เกือบตาย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ฮึบ ฮึบ
โอเค
ได้แล้ว
ยาต้องเก็บไว้ชุบเพื่อนนะเอาไว้ดีสุด
อ๋อเออยายาใช่ยามันชุบเพื่อนได้นี่
พี่เลยเลือดแบบขีด นิดหน่อยอ่ะ
I'm fast as fuck boy
มาเก็บของนะลูก
อุ้ยลูกอมอีกแล้วปึ๊บ
เอ้ยเก็บไว้ลูกอมดี
นี่รัด
เอ้ย
ลูกอมดี
โอเค
อมดีลูกอมดี
อย่าโยนทิ้ง
เฮ้ยอย่าโยนทิ้งนะ อุ้ยควงควัน
มัชเมลโล่มัชเมลโล่ มัชเมลโล่
เฟิงควันมัชเมลโล่
โอ้โหเพิ่มเพิ่ม
ว้าวได้เวลาปิ้งแล้วเฮียโอ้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 ย
อร่อยมาก เอาปิ้งให้ด้วยเหรอชิบหายกูแดกสดไปแล้วอร่อยเลย
อ้าวมึงแม่งไม่มีเดียมแรเลยวะ
ปิ้งจะได้ ปิ้งจะได้เยอะกว่านิดนึง
นี่นี่กูปิ้งนี้ก็ได้
อ่า
<laughs> ปิ้งเคียเลย
โอเคมีสกอร์โล
เฮ้ย
วิ
เอ้ยมึงมึงต้องไปเชื่ออะไรดิพี่
อะไรอะ ทำไมอะ ทำไมวะเฮ้ย
เอามาดูดิพี่
อะไรวะ
เฮ้ย
เอามาดูดิ
เฮ้ยกูมีอีกอันนึงอะอะไรคือ
อะไรอ่ะ
ขนมปิ้ง ลูกลูกกวาดปิ้งเหรอ
เก็บเลย
ขนมปิ้งให้ด้วย
เก็บเลย
ไอ้ลูกกวาดปิ้งเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เนี่ย มันมันไม่ละลายเหรอวะ
เออ
อย่าเลยกูไม่อยากให้สารอาหารหายไป
อุ้ย ปืน เดลี่ที่รัก แบดนิว
รีบไปก่อนหิวรีบไปก่อนหิว เรากินไปแล้วรีบไปก่อนหิว
เดชิฟขับตัน
โอ้